สวัสดีครับเต่าทองชนะพี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
ฮะฮะ นี่มานี่ แม่ ชุมาชุมา ชุมาก่อนชุมาก่อน ชุมาก่อนชุมาอีกก่อน เออเออ กี่ตัวเอาสงัดรี เอออร่อย นี่อร่อย สวัสดีครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
พระเอ๋ ฮะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แน่ อืม ใหญ่ขึ้นก็เอ๋
เจาะเฮ้ยเจ้าห้องน้ำ
แน
บรรยากาศยามเช้านี้พี่น้องวันนี้อากาศอุ่นขึ้นมากว่าเมื่อวานนะ
่
เมื่อวานสิบสามองศาวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบ สิบห้าองศา สิบห้าองศา กำลังขึ้น
อ่ามาจะรวนลวกบานตึก
สู่สิบหกองศาพี่น้อง ครับ อากาศเย็นมาประมาณนี้เรื่อยๆมันก็ เริ่มชินเริ่มชินนะฮะ แต่ลำบากตอนอาบน้ำจับน้ำเหมือน เหมือนเกล็ดนะฮะน้ำเหมือนเกล็ดเยือกมานะครับอ่ะพี่น้องอ่าได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตรพาพี่น้องชมทุ่งเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกุศลผลบุญ สะสมด้วยกันวันละเล็กวันละน้อยด้วยกันนะครับอู้ยายายทวดป้อนข้าวตัวเล็ก <laughs> ติดเต็มปากเลย อ่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ